ท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ชนิดพกพาแบรนด์ Vergin ครับที่ออกแบบมาสำหรับผู้สูงอายุและคุณผู้หญิงที่ต้องการเสียงเงียบและไม่เป็นมลพิษ เรียกง่ายๆว่าเปิดสวิตช์ก็พ่นกันได้เลยนะครับตัวปั๊มเนี่ยเป็นรุ่นท็อปปั๊มคู่แรงดันเจ็ดบาร์มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่สิบสองโวลต์เลยนะครับสำหรับการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถฉีดพ่นได้ต่อเนื่องขั้นต่ำเนี่ย สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะแต่ก็ถือว่าแรงกว่าเครื่องพ่นยาที่ท่านสะพายหลังนะฮะเนื่องจากปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มคู่และแรงดันเนี่ยมีมากกว่านะครับสำหรับอุปกรณ์ในชุดนะครับมีให้ท่านพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จสายดูดหัวกะโหลกด้ามพ่นยาเนี่ยก็ให้มาเป็นทองเหลืองด้วยนะจุดเด่นของค่ายนี้เลยนะครับถือเป็นแบรนด์ที่เกษตรกรเนี่ยไว้วางใจนะครับเนื่องจากออกมาหลายผลิตภัณฑ์แล้วก็อึดทนกว่าแบรนด์จีนทั่วไปครับท่านไหนที่มีสายพ่นอยู่แล้วสามารถแยกซื้อเฉพาะตัวเครื่องได้นะครับและท่านไหนต้องการครบชุดพร้อมสายนะครับไปฉีดพ่นได้เลยก็จะมีให้ท่านเลือกความยาวตั้งแต่ห้าเมตรไปจนถึงห้าสิบเมตรนะครับฟังไม่ผิดนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับมีจำนวนจำกัดหนึ่งร้อยเครื่องนะท่านไหนสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อแพลตฟอร์มสีดำสีส้มนะครับหรือสะดวกทางบ้านฟ้าบ้านเขียวก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ